ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมนำเสนอนะคะ รถอึดถึกทน TOYOTA ALTIS นะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบ Minor Change แล้วนะคะเป็นตัวโฉมใหม่ พร้อมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตกแต่งนะคะด้วยปลายท่อคู่อย่างเท่นะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตแท้เดิมแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะ ตรงนี้เป็นร่องแซนด์วิชแบบชั้นๆแบบนี้นะพี่บอกได้เลยนะคะ เหมือนจอไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนี่นี่เลยค่ะ นี่ยังติดสติกเกอร์อะไรนะบาร์โค้ดอยู่เลยนี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยจาก Regent Home Car นะขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมนำเสนอนะคะ รถอึดถึกทนต้องคันนี้เลยค่ะ TOYOTA ALTIS นะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับตัวนะคะ Minor Change แล้วนะคะเป็นตัวโฉมใหม่ บอกได้เลยนะคะว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นก่อนนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ ตัวด้านกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยเลยด้วย พร้อมกันนั้นนะคะ สุดเท่เลยค่ะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลย มาถึงส่วนในส่วนของแม็กและยางนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวปุ้ยจะเล่าให้ฟังนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะได้ซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะคะ ขอบแม็ก สิบหก นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะ สะดวกด้วยนะคะ ระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะ Smart Entry นะคะ เราสามารถนะคะเปิดปิดล็อกนะคะจากปุ่มกุญแจ หรือใช้ตรงนี้สัมผัสได้เลยเช่นเดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋านะอ่าในส่วนของนะคะนี่เลยนะคะ ขอบกระจกนะคะ แบบโครเมียมนะคะทำให้รู้สึกว่ารถดูสวยเด่นเป็นสง่าเช่นเดียวกันนะ มาถึงส่วนในด้านของไฟท้ายเช่นเดียวกันกับพี่จ๋านะไฟท้ายเนี่ยสวยมากนะคะ ออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเลยนี่ สังเกตไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟสีแดงทับทิมนะคะ ตัดกับโครเมียมได้อย่างสวยงามเลยนะคะ นี่เลย ออปชั่นค่อนข้างจะเต็มสวยด้วยพรีเมียมสุดๆนะ ด้านท้ายนะคะพี่จ๋านะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตกแต่งนะคะด้วยปลายท่อคู่อย่างเท่นะคะ เพราะฉะนั้นแต่งหล่อแล้วนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะ รองรับ อี ยี่สิบ นะคะ ประหยัดน้ำมันไปได้เลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะของเสานะคะ เสาหลังคาเช่นเดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยนี่นะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตแท้เดิมแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะ ตรงนี้เป็นร่องแซนด์วิชแบบชั้นๆแบบนี้นะ สังเกตนะ ถ้าตรงนี้เม็ดอาร์ตหายไปหรือแหว่งไปไม่มีนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะสันนิษฐานได้ว่ารถคันนั้นนะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรพาช่างมาดูให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้รถสวยค่ะสภาพดีบอกได้เลยค่ะว่าสภาพนางฟ้ามากๆ ใครสนใจไม่ผิดหวังนะคะ รีบทักเข้ามาติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ รถสวยนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยมากๆนะคะ วิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะ มาดูกันนะคะ พี่ว่าห้องเครื่องเป็นแบบไหนนะคะ มาชมมาพร้อมกันเลยนะ ห้องเครื่องนะคะดูกว้างมากๆเลยค่ะพี่จ๋านะน็อตสวยน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ บอดี้เดิมๆเลยนี่ ให้ดูคันหน้าก่อนนี่สวยมากนะคะนี่เลยนี่คันแท้คันเดิมนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่จ๋านะคะ ตามคลิปของคานหน้านะคะ ตรงนี้ไม่มีขยับเลยสวยเลยค่ะนี่เลยนี่นะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีจุดนะคะ marker นะคะหรือ mark สีนะคะ คิว ซี โรงงาน อันนี้บ่งบอกว่ารถนะคะ ผ่านการตรวจสอบนะ คิว ซี โรงงานมาเบื้องต้นแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้ว่าซื้อรถดีนะ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจ inspection นะคะ มีใบ certificate นะคะให้อีกนะคะอีกหนึ่งสถาบันถึงสองสถาบันด้วยกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้สุดๆเลยค่ะนะอ่ะมาดูในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันเลยนี่เล็บติดเข้าหรือเปล่านะคะพี่จ๋านะนี่เล็บติดเข้านะนี่เล็บติดเข้านะนี่เล็บติดเข้าอยู่เนาะแล้วนี่นะคะ ตรงบริเวณนะคะโมเดลต่างๆนะคะ ที่เป็นรูปทรงแบบนี้ทรงกลมๆนะคะสังเกตถ้ารถที่ผ่านการชนมานะคะตรงโมเดลต่างๆ ที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ คือมันจะอาจจะมีบิดเบี้ยวนะคะ ไปจากรูปแบบเดิม อันนี้กลมทุกเม็ดเลยพี่นะนี่เลยค่ะสติกเกอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ มาตรฐานมอกนะคะ นี่เลยนะฉลากต่างๆนะคะยังอยู่ครบหมดเลยนะฉนวนกันความร้อนนะคะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ไม่มีหลุดลุ่ยเลยนี่นะคะบ่งแบบนะคะยังใช้งานได้ปกติเลยเพราะฉะนั้นนะคะคันนี้บอกได้เลยค่ะ ว่ารถสวยสมบูรณ์นะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ สนใจนะคะต้องจัดแล้วสำหรับคันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูในส่วนของภายในนะคะสำหรับนะคะเจ้า Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบ กันต่อเลยค่ะ นี่บอกได้เลยค่ะ รถสวยจริงๆนะคะคันนี้นะดูจากคอนโซลด้านหน้าเลยนะคะคอนโซลด้านหน้าสวยนะคะคอนโซลนะคะเป็นสีโทนดำนะคะ สีเดียวกับนี่เลยเบาะเลยนะคะพี่จ๋านะไม่มีเยิ้มไม่มีย้วยเลยจ้ะพี่จ๋านะ ในส่วนของจอค่ะ ตัวนี้จอนะคะอืมพี่บอกได้เลยนะคะเหมือนจอไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนี่นี่เลยค่ะนี่ยังติดสติกเกอร์อะไรนะบาร์โค้ดอยู่เลยนี่นะคะรองรับนะคะในส่วนของช่องใส่ ซี ดี นะคะ แล้วก็รองรับวิทยุนะคะ แล้วก็มีในส่วนของบลูทูธให้เราเรียบร้อยด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เลยนะคะ ระบบแอร์นะคะดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะ มาถึงในส่วนของเกียร์กันบ้างเลยนะคะนะตรงนี้เป็นส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ Tiptronic นะคะพี่จ๋านะ ระบบการถลายเสริมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ระบบการถลายก็ดีเวลาฝนตกถนนลื่นนะคะ ช่วยการพยุงตัวของรถนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะจ๊ะพี่จ๋าป้องกันการลื่นถลายของรถนั่นเองนะคะในส่วนของเบาะค่ะ เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคะ คุมโทนสีดำนะคะ อย่างที่บอกว่าสีเดียวกับภายในคอนโซลเลยนะคะ แผงข้างก็สีเดียวกับภายในกับคอนโซลเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเบาะสภาพดีสุดๆเลยนะ ในส่วนของหลังคาค่ะ หลังคาสวยนะคะ ผ้าไม่มีห้อยไม่มีย้วยเลยนี่นะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยคันนี้นะ ใครนะคะที่หารถนะรถเก๋งซีดานนะเอาเป็นว่าขนาดกลางดีกว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะภายในบอดี้กว้างนะคะ แล้วก็อึดถึกทนต้องยกให้เขานะ ไปดูในส่วนของด้านหลังกันนิดนึงดีกว่าค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะปุ้ยนั่งอยู่เบาะแถวหลังรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ Headroom นะคะบริเวณนะคะเหนือศีรษะตรงนี้นะคะ ช่องว่างนะคะ ยังมีพื้นที่นะคะเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ legroom นะคะในส่วนของพื้นที่ตรงหน้าขาที่ปุ้ยนั่งอยู่ก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับนะคะทุกๆคนนะคะทุกสรีระเลยทีเดียวก็คือเป็นว่าคนตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้หมดเลยก็คือ body กว้างนั่งสบายเนาะพร้อมกันนั้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะกลัวร้อนนะมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะแอร์เย็นนะคะทั่วทั้งคันแน่นอนจ้า และสำหรับ Toyota Altis คันนี้รุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G มาพร้อมกับชุดแต่งสุดคุ้มนะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ กับราคาเบาๆนะคะ เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียงเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาท สนใจนะคะ วาย ที Regent นะคะ ติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเพียบรอคุณอยู่นะคะ